สวัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวแบรนด์นี้เลยค่ะ หลุยนะคะ ก็เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังฮอตฮิตอยู่ช่วงนี้ หรือว่าเป็นรุ่นยาย่านะคะ คือทุกคนเหมือนจะเห็นแบบรุ่นนี้อ่ะอาจจะเรียกเป็นชื่อรุ่นยาย่าแล้วก็ได้นะคะอ่ะให้ดูหน้าตากันก่อนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบน แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ คือรุ่นนี้ค่ะเขาทำออกมาด้วยกันหลายไซส์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไซส์นี้ที่กุ้งจะมารีวิวก็เป็นไซส์เล็กนะคะะเดี๋ยวไปดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดนะคะ จากซ้ายถึงขวานะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะคะ จากบนถึงล่างนะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบจุดสอง เซนนะคะ ความหนานะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ อยู่ที่ แปดจุดห้า เซนนะคะ ก็อันนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋าที่เอ่อไม่ได้มีสายยาวมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว top handle นะคะ อยู่ด้านบนแค่แค่อย่างเดียวนะคะ ตัวกระเป๋าด้านบนนะคะ จะเป็น cowhide แบบนี้นะคะ สีขาวๆ แล้วก็สกรีนคำว่าหลุยส์วิตตองไว้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยค่ะ เหมือนเช่นเคยเนาะ กุ้งจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิป แล้วก็จะเป็นซิปสีทองแบบนี้นะคะ สีทองเดี๋ยวนี้หลุยเขาไม่ได้ทำออกมาทองแบบทองวิ้งอะไรมากมายนะคะ ทองเขาเหมือนกุ้งมีความรู้สึกว่าหลังๆทองเขาไม่ค่อยวิ้งนะ เหมือนทองแบบทองวินเทจทองเก่าๆทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะสอง สองฝั่งด้วยกันนะคะอ่ะจะมีซิป คือกุ้งอ่ะรูดมาตรงกลางเนาะเพราะขี้เกียจขี้เกียจรูด แล้วก็เปิดมาดูด้านใน นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นช่องโล่งๆเลยค่ะหนึ่งช่องประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น brand stamp หรือ บี เอส ที่เราเรียกกันนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคือ Make in ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมี Make in France Make in Spain Make in Italy แล้วก็ Make in ยู เอส นะคะ เท่าเท่าที่ออกมาตอนนี้ค่ะ จะเป็นสี่ Make in ตามที่กุ้งแจ้งไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้ววัสดุเขาอะทำมาจากอ่าพวกนี้ค่ะ ก็คือหนังแท้ก็คือพวก cowhide แล้วก็ตัวกระเป๋านะคะ ก็ทำมาจาก canvas นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ก็อาจจะต้องระวังเรื่อง cowhide ตรงด้านบนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบจับถืออะไรค่ะ แบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้างอ่ะมาดูกันนะคะว่าจะใส่โทรศัพท์ได้ไหมสำหรับใครที่อยากซื้อแล้วลังเลนะคะ iPhone ตัวนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ก็คือตัวใหญ่สุดอ่ะกุ้งเทียบให้ดู คือถ้าเทียบอย่างเงี้ยเหมือนจะใส่ไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าจริงๆแล้วใส่ได้หรือเปล่า ก็ใส่ไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน คือไม่สามารถใส่ได้นะคะสำหรับ iPhone ตัว สิบสอง Pro Max นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถือรุ่นนี้แล้วถามกันเข้ามาว่าใส่ iPhone สิบสอง Pro Max ได้ไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้ อ่าแล้วจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ กระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ เทียบให้ดูก่อน อันนี้แบบนี้ก็มีลุ้นใช่ไหมคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู อ่าใส่ได้นะคะใส่ได้แต่เนี่ยใส่แต่กุ้งไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดปิดก็คือปิดได้เนี่ยค่ะใส่ได้นะคะใส่กระเป๋าตังใบสั้นได้แต่ว่าใส่ iPhone สิบสอง Pro Max ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นกุ้งว่าเป็นกระเป๋าที่น่าจะแบบ คือใส่แบบนี้คงไม่มีใครใส่กระเป๋าเอ่อถามว่าใส่กระเป๋าตังใบยาวใส่ได้ไหมนะคะตีมือเลยนะคะก็เป็นกระเป๋าทรงนี้ค่ะคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้เน้นใส่ของเยอะแยะมากมายหรือใครจะใส่ของก็แนะนำให้ใส่ใช้พวก card holder หรือว่ากระเป๋าตังใบสั้นหรือว่าพับเป็นแบงค์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่มีใครจะเอาน้องไปแล้วก็ใช้ในแบบใช้โหดอ่ะเออคือแบบใส่ของนู่นนี่นั่นทุกอย่างที่ฉันต้องการอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะคะถ้าใครแบบซื้อน้องไปแล้วอยากจะให้กระเป๋านะคะใส่ได้ทุกอย่างคงต้องเว้นใบนี้ไปนะคะจะใส่ได้แบบใบเล็กๆของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรศัพท์ก็ใส่ไม่ได้นะคะอาจจะต้องถือโทรศัพท์ถ้าใส่ได้ก็จะต้องเป็น iPhone เนี่ยค่ะ iPhone รุ่นเก่าๆแบบนี้ค่ะ คือกุ้งจำไม่ได้นะคะว่า iPhone รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร อ่ะเห็นไหมคะใส่ได้แต่ว่าขอบอะค่ะก็จะแบบเหมือนตรงๆล้นๆออกมาเป็นมุมออกมานะคะจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะใส่ iPhone หรือโทรศัพท์ไม่ได้เลยนอกจากแบบรุ่นเล็กจริงๆหรือพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่แบบลังเลรุ่นนี้หรือใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะพิมพ์คำว่าคอมเมนต์พูดคุยได้นะคะเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลังเลอยากจะใช้หรือว่าสนใจอยู่จะได้เป็นข้อมูลนะคะว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงน่ารักดีไหมแบบใช้แล้วชอบไหมหรือใช้แล้วไม่ชอบยังไงนะคะแต่ที่ผ่านมาที่กุ้งเห็นล่าสุดที่ทุกๆคนชอบใช้นะคะเหมือนเอาสายมุกอะค่ะโซ่มุกอะค่ะมาคล้องแล้วก็ถือก็น่ารักดีนะคะแต่ว่ากุ้งอะไม่ได้มีโซ่มุกนะคะก็เลยไม่ได้เอามาประกอบฉากในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้กุ้งก็จบการรีวิวแล้วนะคะไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ